Marine Production Present คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนิน เพลินค้างคาวร้อยล้าน ย่านยี่สกปาดี วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ พวกเราจะพาไปเปิบข้าวโยนของเก่าเล่าความหลังกันที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ บ้านโป่งวันวานค่ะ บ้านโป่งวันวานตั้งอยู่ที่ตำบลปากแรด อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เป็นแหล่งท่องเที่ยวสไตล์ย้อนยุคที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาภายใต้สโลแกน เปิบข้าวโยนของเก่า เล่าความหลัง โดยมีนายวัลลภ สุมเสถียร อายุ หกสิบห้า ปี อดีตผู้จัดการธนาคารนครหลวงไทย สาขานครปฐม เป็นเจ้าของกิจการ ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากเป็นคนที่ชื่นชอบของเก่า และเก็บสะสมอย่างทะนุถนอมเป็นอย่างดีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จึงเกิดแรงบันดาลใจในการนำของสะสมดังกล่าว ที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น ขนขบวนมาเปิดเป็นเมืองโบราณท่ามกลางบรรยากาศย้อนยุค เพื่อให้ผู้ที่สนใจและหลงใหลในของเก่าเข้ามายลเสน่ห์ความล้ำค่าที่นับวันจะหาดูได้ยาก สำหรับภายในมีพื้นที่ทั้งหมด สาม ไร่ โดยแบ่งออกเป็น ห้า โซนได้แก่ โซนร้านอาหารสไตล์โบราณนามว่าร้านเปิบข้าวกลางสวนพักผ่อน โซนร้านค้าสมัยโบราณที่มีทั้งร้านตัดผม วิกคนงามบ้านโป่ง ร้านขายโค้ก และห้องเรียนสมัยโบราณ โซนบ้านกลางน้ำ มีเรือนไทยสมัยโบราณที่รวบรวมของเก่าๆนานาชนิด ยืนอวดโฉมโชว์ความสวยสุดคลาสสิกอยู่ตรงกลาง นอกจากนี้ยังมีฉากสวยๆ รถสามล้อ รถม้า ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปอวดเพื่อนๆในโซเชียลมีเดีย และโซนสุดท้าย ตลาดห้องแถวเก่าบ้านโป่ง ซึ่งจะมีโรงรับจำนำย้อนยุค ร้านกาแฟสมัยโบราณพร้อมข้าวของเครื่องใช้ ร้านขายยา และร้านจิปาถะตั้งอยู่ ส่วนชั้นสองเปิดเป็นที่ทำการธนาคารนครหลวงไทย ร้านขายทอง ร้านขายนาฬิกา และรวบรวมภาพเก่าสมัยก่อนของอำเภอบ้านโป่ง ที่นี่พร้อมเปิดบริการให้ทุกรุ่น ทุกวัย แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมยลของเก่าและย้อนวันวานไปกับบรรยากาศ และความคลาสสิกของของสะสมเก่าๆ ที่นับวันจะหาดูได้ยาก และเราเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าใครที่มาถึงแล้วจะต้องอดอมยิ้มไม่ได้แน่นอน ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันเวลา สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม ยกเว้นวันพฤหัสบดี ส่วนค่าเข้าชมก็ไม่แพงเลยค่ะ เด็ก ยี่สิบ ผู้ใหญ่ สามสิบ บาทค่ะ วิธีการเดินทางก็ไม่ยากค่ะ ถ้ามาจากกรุงเทพก็มาทางถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าสู่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อถึงสะพานที่จะเข้าสู่ตัวตลาดบ้านโป่ง ให้กลับรถใต้สะพานและเลี้ยวซ้ายข้างครัวไทยอีสานและตรงไปเรื่อยๆตามทาง ก็จะพบกับบ้านโป่งวันวานอยู่ทางขวามือ ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ เพราะจะมีป้ายบอกตลอดทางค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ